วันนี้ 23 พฤษภาคม 2568 ที่กระทรวงกลาโหม นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีมีดราม่าโจมตีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ใช้งบหลวงไปเที่ยวต่างประเทศ ว่าอยากชี้แจงให้ประชาชนรับทราบถึงประเด็นนี้ การดราม่าแล้วนำไปลงในสื่อโซเชียลมีเดียควรจะมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่คิดอะไรแล้วนำไปโพสต์ทำให้เกิดความเสียหาย ไม่มีความจำเป็นเลยที่นายกจะต้องไปใช้งบหลวง ในหลายเรื่องท่านไม่ได้ใช้งบหลวง แต่ใช้งบส่วนตัวด้วยซ้ำ นายภูมิธรรมกล่าวว่าการเดินทางไปต่างประเทศของนายกไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกรายละเอียด เพราะมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้ บางคนอยากจะเจอเรา แต่เขาก็ไม่อยากเปิดเผยตัวเอง ในการพูดคุยกับผู้นำต่างประเทศ รวมถึงทางการทูตมีทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ หรือเป็นทางลับ ถ้าหากมีส่วนไหนที่เปิดเผยได้ ก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว เพราะการเปิดเผยทำให้เห็นว่ารัฐบาลเราทำงาน เหมือนกรณีการเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกา ที่ดูภายนอกอาจจะไม่ได้นัดวัน แต่ระดับคนทำงานต้องมีการเจรจากันต่างๆ จึงคิดว่าวิญญูชนทั้งหลายน่าจะทราบว่านายกรัฐมนตรีที่มีงบประมาณ มีเงินส่วนตัวมากมายขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องมาเบียดบังเงินเล็กน้อยของหลวง และมีแต่จะเสียหายกับตัวเองเปล่าๆ ขอให้เลิกดราม่า อยากให้คุยกันที่ความจริงมากกว่า
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.